เดี๋ยว
ไป สีฟ้าไปใส่ผู้หนึ่งแห่งฟ้าน้ำกระดอกกระเดือจากบ่ฟ้าบ่ฟ้าโลดกับบ่พากันชี้เนาะ
เฮ็ดจะได้มาสั่น
พากันยางเอา
พี่บ้ายังที่ซ่าก็รถตัวนั้น
มันใจห่อนก้อนรถ
จะเป็นซีรีส์แลนด์จะมันมักย่องสอรอตรงหัวงอกเป็นทุลายังเจ้าหันผ้าก็เจ้า
คอยซีรีเส้นแล้วนี่ยังเถ่าแท็กซี่
ห่วย
โอ้ยแสดงว่าเจ้าผู้จักประวัติข่อย
เป็นหยัง
อันอยู่บ้านเขามาสั่งเวียกสั่งงานหยัง
แม่นแล้วนอนแต่เว้น
บ่กินข้าวแรงข้าวง่ายเขาก็ย่างหาลูกหาผัวหาเมียให้คนเดือนจังหนึ่งเขาก็บ่ได้กินอยู่เฮือนเจ้าของเนาะ
เจ้าได้บ่ หาแต่ผัวแต่เมียให้คน อันแต่บ้านเจ้าเจ้าหาให้เบิดบ้านเลย
นี่แต่ข่อยหาให้
พ่อกับแม่เจ้าของมันเจ้าหาให้
บ้าติ อันนี้มาทะลึ่งผู้ใหญ่ด้
ถ้าเรื่องหยังเจ้าว่าเจ้าหายเบิดบ้านได้เหรอ
เรื่องวงเล็บพอกับเมียแต่ของ
อุ้ยอย่าโพโลเว้ย
ลวงแห้ง
ปันดังฮานวะ เบิ่งเอาละหามาให้ถือหูถือตาว่า
มาถือแล้วยืนอยู่คนละมองไหม
คือว่าจังสั่นครับ
คือบอกของสี่แหละครับ
ผมสร้างคนบอกน้ำกล
ผมมั่งมากระบวนคนคนนี่ครับ
เบิ่งเอาละหามาให้นิ่งๆแน่ๆคือปลาซิวถือให้ห้างบ่
หลอดดีเบิดแห่หางอ่ะ
คนคัดข้อเขาก็ไม่อยากเว้าได้ล่ะ เขาบอกถ้าซื้อเขาก็จะยืนอยู่นี่ล่ะมียังไงมีเกิดขึ้นมึงดูบักแหล่ซื้อมัน
บักแหล่ ผู้สาวได้ยินเสียว่าแหล่เหลียวมาหากว่า 70% เลยเห็นบ่
เอาแม่นี่หลีมันเขาขี้เดียดซื้อมึงตีเลย
ซื้ออยู่ไหนซื้อขี้ไล่บ่รู้บักแหล่บ่นี่แม่
โอ้ยแหล่กินข้าวแซ่บอยู่ได้
แซ่บเมิดกันใส่ผงชูรสบักฮามึง
ก็แม่นความข่อยตัวล่ะ
เฮ้ยแม่นมึงก็บอกยังโอ้ลืมแยกเบื้องหน้าใต้เดียวกัน
หน้าก็เป็นยังไง
มีการท่าแป้งอีกตั้งหากกันเลย
เอาท่าแป้งบ่ได้
ได้หนีไปหาแย่งแหวนแย่งกระจกในกูจึงอายคน
บ่แย่งแล้วเบิ่งให้แน่อะ
เบิ่งให้กูก็สิบอกมึงเนาะนี่แล้ว
มันเป็นจังไดเหรอ
ปานเทกะทิใส่เขากำมาเฮ้ย
นี่เท่านั้นละ
หยังเนี่ย
ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้
เออ
สั่งตีผู้นั้นตีผู้นี้
มันเป็นตาตี
มาจอบฟังอยู่โดนพ่อแห้งแล้ว
แม่นพามาเล่นสาวกับมาตีเฮาแนวนั้นนี่ ท่ากับพิษบ่ท่ากับพิษแป้งก็ได้
นั่นยันเขางามกอที่นั่นจะไปซ่าหวนถอยจอยหัวงอกทางใดถ้ามันที่งามเห็ดโหลดไก่งามพอขนคนงามพอแตงลงเงื่อนมันจังบ่อายคน
เท่านี้
มันบอกปอบดีกระท่าหลายโพดออกแป้งก็ได้ ปาดขาวออกหลอกจังเขียดจะหน้าตกขี้เท่านี่แม่ถ้ามันพอเดียมพอดีเนี่ยขอยมาจอบอยู่นี่ขอยย่านผู้เจ้าพิษกัน พักกันจีบแส่จีบสาวจะได้ญาติกันก็ดอกก็เดียแท้
ผู้คัดข้อกับมีดครับ
ไปคัดข้อเจ้า
ข้างเหลี่ยมมงๆอยู่ฟังพุ่นล่ะครับ
แท็กซี่ไปหาขัดข้อมูให้หยัง
บ่ขาดจังได๋ข่อยไปเรียนสาบันเล่าควันดื้อข่อย
แมนคือเข้าบ้านบ่
แม่นผม
แน่
ลุงน้องผม
นั่น
ตายมันซ้ำเก้านั่นล่ะค่อยบอกค่อยจากกันในแม่เอียงก็ได้
ผู้สาวไผผู้ใดกับหวงได้ครับ
เอาผู้สาวไผผู้ใดก็หวงเพราะว่า จะไปถือไว้จังสั่นเพราะท่านในแม่นของผู้เฮาจะคนป่าอยู่น้ำป่าเพิ่นป่าโตแหเพิ่นได้หมานเพิ่นจังได้
เออแม่นี่หลี
ส่งเสริมกันจะไปขัดขวางกันลูกผู้ชายจะต้องใจกว้างขวางจะไปใจแคบปานนั้น
โอ้แม่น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 ความเล่า
อ้าจังเนี่ย
ป่าอยู่น้ำป่าโตป่าโต
เบ้าเศร้าเดียวนี่มันยังบ่ฟังความเลยเลย ดื้อมึนซ้ำบ่มันหัวงอกแต่น้อยนะฮะมันนี่เอาฮะเนี่ยเอา
ไม่หยัง
จีบคอยจะยืนเป็นกรรมการให้
ห่วย
บ่ได้ผิดไปเคาะหน้าแข้งรวด
อย่าว่าสั่นว่าสี่พี่โชคดีอายไส้จังมาโอ้ยจะเป็นบุญเป็นคุณ
เนี่ยล่ะ
มันบอกวิธีจีบสาวให้บักแหล่เบิ่งแน่มันอยากได้เมีย
คนเดียวก็จีบให้การจีบสาวอันดับแรก
นั่น
ไว้ฟอร์มจักหน่อย มาธรรมดาแต่ว่าอย่าเฮ็ดหลายแต่ผู้สาวก็จะสิขี้เดียด เอาซ้ำพอดำพอดี
ซ้ำใดคำพอดำพอดีนั่นจื้อไว้ เอาคำพอดำพอดี
โอ้ยเขาก็ขั้นข้อตะกอนดอกจังไอนั่น ก็จะไปเห็นหน้าผู้สาวอยู่เซ็กเอ๊ะ เขาเจ้าบ่เว้านำมิตรที่ย่างหนีเลย
มาสิย่างหนีวะ
เขาเจ้ายันมันนะลูกแปด
โอ้แม่น
การจีบสาวต้องยกย่องเขาเจ้าไว้ก่อน
วางไหน
ห้าชนิดแบบพยาน
วางลอง
พ่อแม่เพิ่นข้านางเอ้ย
โอ้
จบจังเจ้างามจังเจ้าพ่อจากยุงแขนเข่าผ้าขวนป่อนไข่หน่วยมึงเด้มือขวาป่อนไข่อายมือซ้ายป่อนไข่นางมึงได้ล่ะ
เว้าม้วนม้วนเนาะค่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
บัตรสีเดเมียได้ย้อนเท่านิ้งนองแลเอ้ยโอ้ยขอบคุณเด้อพี่ที่กีบให้เด้อ
กูได้จีบไปพออยู่ที
กีบให้ไผครับ
จีบไปคอยแนว
นั่นว่าแต่ข่อยไรบาทเห็นบ่
นี่หยัง อ้าวหาจะได้ก็สวยโอกาสย่ามสิละเว้ย ตึกแหได้ป่ายังสิมายัดใส่ของผู้อื่นเขาก็ว่าพี่บ้าตัวละเว้ย ยังมายังก็แซ่บๆกับปากจะข้ามเก่าดอก ล่างเถียงเก็บกลางให้ได้เด้อ อย่าไปซ่าเด็กหน่อยซุ่มนอนบ่เป็นเวียกเป็นงานดอกเสียพี่โลด ใจประสงค์ต่อใหม่จังได้แบกหวนมาประสงค์ป่าให้วังจังแตงดิ่งลงสอน ใจประสงค์ม่อนจังเก็บม่อนเข้ามาใส่ใจประสงค์ท่องใบพี่จังดันป่าใหม่มาหาหลาแกนสมอนพี่แล้ว
แม่นอีหลีนั่นตีพ่อใหญ่
เฮียแตกเลยบ่พ่อใหญ่
เป็นหยังคือเฮียหลายแถวพ่อใหญ่
ห่อนในห่อนใน
เขาพ่อแห้งยังมาจีบเล็กหน่อยอยู่วันนี้แม่
อ๋อ เท่าก็เท่าแต่แขวบักแอวกันยังหนุ่มอยู่ตัวนาง เห็นว่าหูผ้าให้ขี่เล่บ่คือเขาเกิดได้ 2-3 ปีหากเราคือคนเฒ่ามาเห็นเจ้าสาวงามอยากถามข่าวสงสารเบาซ้ำหน่อยข้างบ่ำแขวบ่มีแน่เพียง โบราณเพิ่นยังว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินคาตัวหลาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มีได้เพิ่นว่า
อันนี้ก็สร้างมันมีง่ามันก็มีคานตัว อันคนเฮาตีเฒ่าแล้วตายไปจักเสียวไปเฮ็ดหยัง
กระดูกแรกให้กี่เกียมลองดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันมาจังได๋ไปจังซี่วะ
จังว่าเลยที่เป็นเมดบ้านบ่
โอ้ยมันลมมาจอดเดี๋ยวแนวนี่แม่
บ่เอาเขาทาดบ่เอาไปฝังบ่กระดูกห้าขวเอ้ย
มันมาได้จังได๋วะ
นี่ไปหาแลกขึ้นไป
ฮะ
เฒ่าพ่อแห้งแกจะมาหาเว้าน้ำเล็กๆน้อยๆลูกหลานเขาอยากอาย เจ้ามันเกแล้ว
ที่
เบิ่งสังขารเจ้าของได้ไหม
เนาะ
เขาพ่อสิเขาวัดเขาว่าแล้ว พิจารณาตนเองได้แล้ว
นั่น
เขาใกล้ฟังนางใกล้หวยแล้ว
ที่
เบิ่งหนังตาซ้ำแขนเนี่ย
หัวละ
เขาพ่อตายแล้ว เขาสร้างกันนี้ไปหาเรื่องง้วนควายให้ลูกคุณอ่ะ
โอ้
ว่าเจ้าจ้อยเลยลูกสาวเจ้าของมันมาทอนี่ตีชัดอ่ะ
พูดแล้วล่ะ
เว้ายังเบิ่งอายุหุ่นห้างฝั่งเดียวกันได้ไหม
เนาะ
ถ้าจะพี่นางเขามานี่สิวางไหนล่ะ
จักแล้ว
เราดีกับเราก็เดีย
เนาะ
คิดเห็นใจเราได้ไหม
เออ
หนีรถเขาเขาไป
นั่นน่ะ
รถไปก็สิใส่งาน
ที่
มาทางไหนมาน่ะ
หัวจักแล้ว
มันก็โพดไฟไว้ล่ะ
โอ้ยไง เจ้าก็ไปด่าเราคักเราแน่ให้เราก็เฒ่าเราก็มีหัวใจด้วยเนาะ
บ่ได้จังไดแท็กซี่
โอ้ย
พี่นั่งเราดีก็ดอกก็ดีเอาเกิดพี่นั่งไม่เห็นแล้วสิวางไหนเอาเราสิบ่เสียใจดิ
เดี๋ยวตุนเราจะเป็นยังไง
เราออกจากบ้านก็ให้เราแซ่บๆจักเทื่อในเปียงความเบานั่นแหม่
แซบก็แซบอยู่ไกลๆนี่แม่แล้วยับเขายับเขาบ่ว่าอายุเจ้าของไว้อะ
โอ้ไผสิไปเบิ่งอายุได้อายุบ่มีตัวเลข
คนสิเว้ากันมาหามักฮักกันก็ต้องไล่เลี่ยบางทีครับหน้าตาหรืออายุหุ่นห้างมันใกล้เคียงกันนี่ติ เฮ้ยนั่นก็แลโพดนั่นก็ได้ ทั้งเฒ่าทั้งแล
ซ้ำไก่แค่แน่นะ
นี่ก็งอกโพดหัวก็ได้ คนสิเว้ากันจีบกันมันต้องบางลักษณะกัน
สาวมากแล้วคุณสาวมากแล้ว
เอา
โอ้ย
ผมว่าได้วัดดีได้ล่ะข่อยไอ้พวกข่อยผมได้ล่ะ
ไอ้หันหน้ามาหาเขาให้ยัง
เอาหันหน้ามาเขาก็งุ้มปากอยู่ตัว
โอ้ยงุ่มงุ่มลักษณะแบบนี้คือหวัดดีเขาควันเขาก็หวัดดีตอบตัวฮ่า คนนี้ผมมีมารยาทเห็นเขาเสียหน้าบ่เนี่ยโอ้ย
ข่อยวิได้เสียหน้าไหม
เฮ้ย
โอ้ยว่าสิวัดดีแล้วบ่ได้วัดดีซ้ำ อยากอายดิว่าโอ้ยเนาะ อันอยู่บ้านใดล่ะเพิ่นเอ้ย
อยู่เมืองอุบลนี่แหละค่ะ
เอาอยู่วังไหนเลยแม่งอุบลมันใหญ่เสียได้
อันบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ
โอ้ อยู่ทางวัดทางหิน
เออมีกกอยู่ค่าสองต้นปลูกใหม่ๆท่วมหัว
บ้านผู้ใดก่อนนั่นน่ะ
บ้านฉันนี่แหละค่ะ
โอ้บ้านฉันที่บ้านเจ้าที่สนุกเว้ย อันนี่มีบ้านเลขที่ไปนอ
มีแหละค่ะ
โอ้ไม่ทับละไปครับ
บอค่ะ
เออคันบ่ไม่ทับกับพอดีผู้ดีอาจจะมาทับให้เด้อ
ไง โอ้ยหาขวมเอ้ย
ไม่ยัง
อันเป็นบ่าวเป็นแพ้วให้เกียรติสุภาพสตรีเขาแน่ ลุดปากออกมาได้จังไหนทับทับทับหยังทับหยังเอาทับหยังเอา
เว้ยอย่าส่งให้ไหลเจ้าก็ได้กระทับบ้านเลขที่ที่อยู่นี่ล่ะไอ้จอย
ผมบอกนึกว่าสิมาทับอันนั้นเขาอะ
ทับหยังอันนั้นน่ะ
ทับบ้านเลขที่นี่แหละ
ว้าย เอาเสยผม เว้ยเว้ย นางเอ้ย โอ้ยพอตีแล้วเห็นหน้าหน้าตายากับว่าทอแท้นอ กินตะลาเปรียบว่าได้ปุ๋ยนั่นก็ว่าปานซะแล้วนางเอ้ย
อ้ายเอ้ยยามาตีแถลงเว้าเอาเหล้ามาจักต่อบัดหาจักบ่ถือคอบัดหาหยอบ่ถือป่องมันสิเสียวใส่มือได้อ้าย
แสดงว่าหมอนั่นจักบ่เป็น เอา มาอย่างอีก
เสียงผู้ใดเว้าอยู่คือจังเอาไงแท้
เอาก็เสียงน้องนี่แหละพี่แม่นหยังล่ะมีธุระหยังอีกครับ
เนี่ยข่อยคือโง่มาเส้นนี้อีกอยู่ซั่น
อันบ่ไปน้ำทางหรือสันว่างั้นน่ะ
ไปนำทางแล้วหมู่เจ้าก็บ่ทันย้ายหม่องจักเทื่อติคือกัน
โอ้ยสิท่านง่ายใส่เจ้าคือมาถึกซะน่ะ
จังว่าที่เจ้าว่าข่อยไปที่สิไปทางใดละบาดนี้คือว่า
จักแล้ว
ก็จักเจ้าแล้ว
โอ้อนุภาพเป็นความรักนี่รุ่นแรกเนาะ
โอ้ยสงเคราะห์สงเคราะห์แน่
ไปไว้
พิจารณาทำไมแท็กซี่
เอา
ไงผู้เฒ่ามักสาวซ้ำหน่อย
น้ำมันไขคอหมดแล้ว
ทำให้ตาบอดตาเจ้าลงทีบลงแดน
บ่ไหวบ่ไหว
น้ำยังก่อนน้ำมันไขคอหมด
อาศัยพออีปุ้ยนี่แล้ว
โอ้ยมันผิดสังเกตตั้งแต่ฟอนผู้เด้เลย
บ่ยากดอกพี่ ค่อยๆหมุนลั่นให้เราก่อน
เอ้าใส่ล้านติเท่านี้น้องน่ะ
เอามันมีอยู่ที่แหละแนวนี้ก็ได้ โอ้ยกูเราเห็นตั้งแต่ป๊อปอายท่านนะเว้ย ไม่อย่าถือสมถือสาถดนางเลย มันจะลุกแต่แห่งแห่ห้างทางใดเอา มันจะลุกแต่ห้องแห่ห้างทางเอา มันคือไปว่าไร
ตั้งใจดีๆผู้สาวก็มากแล้ว
มันคือไปว่าไรจอย
แม่นเจ้าลุกแต่ห่องหวนแหงทางใด
โอ้ที่
ไม่ลุกแต่ห่องแหหางทางใดมาตึกพองตีแหน่ะนะ
มันจะลุกแต่ห้องแห่ห้างเนี่ย
โอ้ยมันจะลุกแต่ห้องโหนแหงทางไหน
โอ้ยมันเป็นน้ำเถาหาน่ะจะมาสวนยังไง
อย่าไปหาตีผู้อื่น จะขวางให้มันได้
มันจะลุกแต่
ห้อง
ห้อง
โหนแหง โหน
หนแหงทางไหนมันจะมีครูซ่อนนอนน้ำหรือว่าไปหรือว่ามีครูซ่อนเสียแล้วบอกพี่มานางเอ้ย
อ้ายเอ้ย น้องนี่ปอดอ้อยซอยเสมออ้อยกลางกอกาบกะบ่ฮอนอหน่อยกะบ่ซ่อนสู้สิซ่อนแฟนน้องกะบ่มีตัวละอ้าย
แม่นบ่นอบ่มีนอตับเตาอยู่บ่นอ นางเอ้ย ซ้ำพี่นี่ก็สิบ่อดสาจำขี่ม้าต่างประแดกแน่บ่อดสาจำขี่เพียซ้ำได้กินหนึ่งบักอือนี่เป็นยังนางเอ้ย
อ้ายเอ้ย ขั้นสิโสมักน้องให้ซื้อของมาฝาก
เอาอย่างน้ำพี่ขอได้เบิดสุแนวเลย
รถวิบากน้องนี่บ่อยากได้ฐานขี้ลายเอารถทั่วเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ยถูกตายพอดีแม่เอ้ยแต่จักรยานมันไม่เตะขอบลอยจากอายเด้จีบูจีบา
โอ้ ย่านทุกไปอาดลาเล่หมอกระได
กูหวานว่ามุมบอกผ้าชิงเมียงดอกแหล่เอ้ย
ไม่ว่ามันนี้เป็นหัวเสมาเขาคิ้วตัวซุมหานี่กระได ว่ามันยังแต่เจ้าของผู้เดียวว่าแม่นตัวนี่แม่
ตีมองไหนล่ะตีเพิ่นนี่มองไหน
ตีรถตีรถ
ตีว่าเล่าแหล่ค่ะ
แม่นแม่น
โอ้ยแหล่ก็แหล่บริสุทธิ์ตัว
ไม่แหล่จะเรียกว่าแหล่บริสุทธิ์นี่แม่
แหล่วิบนขาวเนี่ย
แม่นอีหลีล่ะ
บ่มีหมองสิเถียงแล้วก็วางซั่น
อย่าตีหันตีนี่หลายมากโลดมากบักแลนั่น แลบาวาสีชมพูหายากหูจักบ่
จะแม่นหาบ่ยากแลบักว่าสีชมพูอยู่ตั้งบ้านพุ่นบ่อึด
แม่นแต่มันอยู่หน้าเรามีแต่ต้นบักหว่าสีชมพูกำคือมึก
โอ้ยหลายๆย่ำกินข้าวล้มทับเถียงมันตายได้ก็ใครเว้ย
โคตรว่าเนี่ย
มากโลดมากซ้ำบักแลหลายเอ้ย
บ่แหล่ๆดำๆสีย่านแล้วเลี้ยงข่อยบ่คุ้ม
แม่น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 
ว่าสิกินมื้อแล้วก็สอบพุ่นบ่เข้าแม่
โอ๊ยบาดนี่เนี่ย เมียนขั้วบักแลเว้าจอแปดปากอ้อมหัวกับบ่มดมือละกระสอบนี่ก็ล่ำมากบักแลโลด
บ่มักดอกเจ้าหามาเจ้าก็เอาเองโลด
ฟ้าพาที่ผู้ชายเอากันมาสั่งหาเว้าแต่เจ้าก็ได้
สมแน่
ข่อยสิไปหาเอาไม้ผู้เพิ่นรอๆกว่านี้
โอ้ย
เอาซะแต่หัวงอก